สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบักบักฟักกับบักฟัก บักฟักทองหรือว่าบักฟักแฟงอันนี้ฟักแฟงนะคะ ฟักแฟงงามขนาด อุ้ยเป็นลูกแล้ว เราไม่ได้เข้ามาดูสักที เดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆนะคะ นี่นี่นี่เป็นลูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นลูกแล้วเห็นลูกแล้ว ลูกน้อย ลูกเล็กลูกน้อย โอ้โห อันนี้เราไม่ได้เข้ามาดูสักทีเลย อยู่ใกล้ๆแต่ไม่ไม่ไม่ม่นหรือว่า ไม่ค้นหานะคะ อันนี้เราจะเลาะดูก่อน จะได้ขายไหมเนี่ย จะมีลูกไปขายไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่เห็นมีลูกเลย งามจริงๆนะคะ งามงาม โอ้อยู่ในนี้ก็มี โอ้ นู่นนู่น โอ้ยุงก็เยอะ นี่ งามจริงๆนะเนี่ย โอ้ยอันนี้มาฟักทองโอ้ยมีลูกด้วย มีลูก นี่ ฟักทอง แล้วอยู่ใกล้ๆแต่เราไม่ได้ดูสักที ได้หนึ่งลูกแก่แล้วนะเนี่ย แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้วแก่เลย เหลืองแล้ว หนึ่งลูก ปลูกไว้แต่ไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้สนใจดู ดูแต่อย่างอื่น โอ้ยมีลูกเล็กอีกนี่ ดู อันนี้ลูกเล็ก พอแกงแล้วจะไปแกงจะไปแกง มีหนึ่งต้นนะคะ มีหนึ่งผุ่ม อันนี้เป็น ฟักฟักนะคะ เราเลาะดูก่อนว่า งามจริงๆแต่จะเป็นลูกไหม ไม่เห็นค่อยมีลูกดูอุ้ยเสียงอะไรหล่น อุ้ยมีเหมือนกันนะเนี่ย ลูกใหญ่ใหญ่ ดู โหเราก็ไม่ได้ดู ยาว โอ้ยาวนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหยาว เนี่ย ยาวมาก ลูกใหญ่ลูกยาว โอ้หลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย ดู เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่า จะมีลูกเล็กไหมเราจะเอาลูกเล็กไปขาย โอ้โหนี่อีกหนึ่งลูก ลูกใหญ่มาก เราจะหาลูกเล็กค่ะ ลูกเล็กโอ้ย ดูก่อนโอ้โหนั่นหนึ่งลูกค่ะ นี่หนึ่งลูก โอ้มีเล็กแล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว โอ้หลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย ลูกใหญ่ลูกยาวดีจังเลย เราซื้อพันธุ์เขามานะคะเป็นทองสอง นี่ดู ยาวมาก เนี่ย กี่คืบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วัดก่อนหนึ่งคืบ สอง สามค่ะ สาม สามคืบเราคืบเรา โอ้หลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย นู่น โอ้ยนี่ก็มีนี่ก็มีหลายลูกหลายลูกอันนี้ลูกโตแล้ว โอ้โหหมูน้อยเลย นี่ เหมือนหมูน้อยเลย ใหญ่มาก โอ้โหนี่พอขายแล้วพอขายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไป ขายค่ะ เราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องเอาขาย ฝั่งนี้เป็นมะเขือนะคะ แต่ไม่ค่อยติดลูกอะมะเขือฝนตกมาก เขาไม่ค่อยติดลูก โอ้ยเดี๋ยว โอ้อันนี้ก็เป็นลูกอีกแล้วเนี่ย ไม่นี่ลูกลูกเล็ก อันนี้อีกหนึ่งลูกลูกเล็ก นี่ ลูกเล็ก เราไม่ได้เข้ามาดูสักที ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา โอ้ยนี่อีกหนึ่งลูกนะ นี่ ลูกใหญ่ใหญ่ลูกยาวมากเลยเด้อ โอ้เป็นสิบเหมือนกันนะเนี่ย นี่อีกหนึ่งลูก อันนี้ก็อีกหนึ่งลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆ นู่นอีกหนึ่งลูก ลูกเยอะ อืม นี่ นี่มีไหมมีไหม มีดอกมีลูกเล็กไหม ไม่มี ขึ้น ดูเขาขึ้นไปต้นมะเขือ โอ้นี่อีกหนึ่งลูกนี่อีกหนึ่งลูก นี่ลูกใหญ่มาก ยาวมาก ดู โอ้โห โอ้นู่นอีกหนึ่งลูกนะ ดูค่ะ ลูกใหญ่มาก นู่น แต่มีมะฟักทองลูกเดียวเอง กับลูกเล็กลูกนึง แต่อันนี้หลายลูกอยู่นะ หลายลูก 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 โอ้อยู่นี่อีกหนึ่งลูก อันนี้เป็นมะระขี้นกนะ กำลังขึ้น จะไหวหญ้าไหม หญ้า โอ้โห ฝนตกหญ้าเยอะ นี่ เราต้องทำค้างทำอะไรให้ด้วย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ